เปิด 6 มาดามไฮโซ สวยและรวยมาก ผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิม จนปัจจุบันลูกๆโตทันคุณแม่หมดแล้ว ดูเหมือนพี่สาวเข้าไปทุกที เจอกี่ครั้งก็ยังสดใสอยู่เลยล่ะค่ะ คนที่ 6 ส้มชวัญญา แม่ของพระเอกรูปหล่อพีทพัชระ ควงแขนลูกชายออกงานแต่ละทีต้องขยี้ตารัวๆ นึกว่าพีทควงสาวที่ไหนกันเลย เพราะแม่ส้มสวยมากเดาอายุไม่ถูกเลยจริงๆ จะบอกว่าเป็นพี่สาวคนโตของบ้านก็เชื่อสนิทใจ ล่าสุดส้มก็ลงภาพย้อนสมัยเป็นนิสิตจุฬาให้ได้ชมกัน เห็นแล้วก็ต้องร้องโอ้โหเลยทีเดียว แม่ส้มหน้าตาจิ้มริมพิมพ์เพราสวยโดดเด่นแบบกาลเวลาทำอะไรไม่ได้ของแท้ แถมไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันของแม่ส้มนั้นก็เฟี้ยวไม่เบา จะเรียกว่าเป็นวัยรุ่นท่านหนึ่งก็ไม่ติดเลย สดใสแข็งแรงมากค่ะ คนที่ 5 แอลศุภลักษณ์เจ้าแม่เอ็มสเฟียที่ยังสวยไม่สร่างในวัย 69 ปีจัดงานปาร์ตี้วันเกิดสุดอลังการ ไฮไลท์ในงานอยู่ที่ตอนคุณแอลโชว์สเต็ปเต้นและร้องเพลงสุดมัน เหมือนสาววัยรุ่นแข็งแรงมากๆ จนคนทั้งฮอต่างกรี๊ดสนั่นและเต้นตามกันอย่างสนุกสนาน สดใสร่าเริงลืมวัย โมเมนต์ตอนที่ประกบแอนก็น่าประทับใจเหมือนแม่กับลูกสาว คุณแอลเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักเสมอ คนที่ 4 มูนาอัลซารูนีเซเลบริตี้สาวภริยาของอภิมหาเศรษฐีแห่งดูไบ ปรากฏตัวคาได้เป็นต้องร้องว้าวเสมอ ทั้งรูปโฉมที่สวยตะโกนและเครื่องเพชรที่ประโคมลงบนตัวขับให้เธอดูโดดเด่น สมดังคำที่มูนามักจะเรียกตัวเองอยู่เสมอว่านางพญาทะเลทราย เป็นคุณยายที่ยังดูสาวมาก ตอนถ่ายภาพคู่ลูกสะใภ้คือสูสี feel เพื่อนสาวเพื่อนซี้สุดๆ อายุ 7 กะรัตไปแล้วยังเฟี้ยวจนต้องเหลียวมองขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คนที่ 3 คุณสุมณีคุณาเกษม ไฮโซแสนล้านเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทยเจ้าของฉายาตุ๊กตาบาร์บี้ เพราะสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าของคุณสุมณีคือถอดแบบตุ๊กตาออกมาเลย สวยตลอดเวลาเป็นสาว 2,000 ปีที่กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ ปัจจุบันเธอมีอายุ 87 ปีแต่ยังแข็งแรงและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกแถมความทรงจำยังเป๊ะมากเป็นนักสะสมงานศิลปะและอัญมณีระดับโลกที่ยังสามารถเล่าเรื่องราวที่ไปที่มาของทุกชิ้นได้คุยสนุกเป็นกันเองมากค่ะ คนที่ 2 มาดามแป้งนวลพันธ์สวยเก่งครบเครื่องมากเป็นไอดอลในดวงใจของผู้หญิงหลายคน แม้จะควบตำแหน่งหน้าที่เยอะก็ยังดูแลตัวเองได้ดีไม่มีหย่อน แถมไม่เชื่อเลยว่าอายุ 58 ปีแล้ว เพราะสดใสจริงๆ ตอนอยู่กับน้องปังลูกสาวก็เหมือนพี่กับน้อง ตอนอยู่ในสนามบอลมาดามแป้งก็มักจะแต่งหน้าเบาๆ แต่งชุดกีฬา ดูเป็นสาวเท่ทรงพลัง ส่วนลุคออกงานก็คือไม่แผ่วสง่างามนางพญามาก ล่าสุดก็ถ่ายรูปประกบลิซ่ามอบดอกไม้อวยพรวันเกิด พี่แป้งและน้องลิศสวยสูสีกินกันไม่ลงเลยค่ะ คนที่ 1 โสภิต มีนชัยนันท์คุณแม่ของซีหนุ่มแห่งบ้านมีนชัยนันท์ที่เหมือนสุภาพบุรุษจุฑาเทพในชีวิตจริง โดยความสวยของคุณแม่ก็กลายเป็นไวรัลมาแล้วในงานวันเกิดที่ผ่านมา เพราะคุณแม่ดู luxury มากหวานละมุนเหมือนลอยได้ แทบจะเป็นพี่สาวของซีหนุ่มอยู่แล้วล่ะค่ะ ชื่นชมจริงๆ คนอายุ 6 กะรัตแล้วแต่ยังดูสาวและออร่าขนาดนี้ ซึ่งลูกชายคนโตของแม่ก็เป็นคุณหมอด้านชะลอวัย เข้ามาช่วยดูแลความงามให้แม่อีกแรงขึ้นแทนแม่สามีแห่งชาติเลยทีเดียวค่ะ